อัปเดตล่าสุดนะครับแต้วณฐพรไฮโซณัยนะครับยังหวานกันอย่างต่อเนื่องนะครับ แม้ว่านะครับทั้งคู่เนี่ยก็ไม่ได้เปิดตัวลงภาพคู่หวานๆกันใน Instagram นะครับอย่างเป็นทางการแต่ดีกรีความสวีทของคู่นางเอกแต้วณฐพรและแฟนหนุ่มนะครับไฮโซณัยปนัยพรประภานะครับก็ดูแนบแน่นนะครับชื่นมื่นขึ้นเรื่อยๆนะครับนอกจากนั้นครับก่อนวันเกิดสาวแต้วเนี่ยก็พาหวานใจไปเปิดตัวกับเพื่อนๆนะก็คือแก๊งเฟอร์บี้นั่นเองนะน่าจะเคยเห็นภาพกันนะครับอย่างเป็นทางการแล้วนะครับแล้วก็ยังมีความเคลื่อนไหวเล็กๆนะครับผ่าน IG Story ทั้งคู่ก็โพสต์หากันนะล่าสุดนะครับทั้งคู่ก็โพสต์ถึงอีกฝ่ายนะใน IG Story ของตัวเองนะครับรวมทั้งนะครับยังมีภาพว่าออกไปดินเนอร์หวานฉ่ำกันด้วยนะครับเห็นสาวแต้วเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขอย่างนี้นะครับแฟนๆก็อดยินดีด้วยนะครับกับความรักครั้งนี้นะครับครั้งใหม่เนี่ยไม่ได้จริงๆนะก็ไม่รู้ว่าตอนนี้หนุ่มต้นเป็นยังไงบ้างนะเมื่อได้เห็นภาพนี้นะครับก็เป็นว่ามันอัปเดตล่าสุดนะสำหรับสาวแต้วณฐพรกับหนุ่มไฮโซณัยปนัยพรประภานะครับน้องชายของไฮโซพกนั่นเองนะครับและนี่คืออัปเดตล่าสุดนะครับของความรักของทั้งคู่นะครับมีความรู้สึกอย่างไรนะครับก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับคู่หวานคู่ใหม่นะในวงการไฮโซที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับก่อนจบคลิปนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งก็สามารถกดเพื่อรับฟังข่าวสารทางช่องของเราได้นะครับแล้วกลับมาพบกับการอัปเดตข่าวได้ที่นี่ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ